สำหรับคลิปนี้นะครับผมมื้อนี้สิพามาเบิ่งร้านเฉินหลงโภชนาพี่น้องเออโอ้ยมื้อนี้เป็นเมนู กบนะกบไข่บ่เออเอากบทอดกระเทียมมาสั่นเออเอาเอาไข่ลงไปคลุกใกล้กับกบนะครับผมโอ้ร้านเฉินหลงโภชนามื้อนี้โอ้เอามื้อนี้ลูกค้าสั่งกบทอดกระเทียมพี่น้องเออเอาเอากบลงไปทอดนะครับผมเอากบลงไปทอดในกระทะให้เหลืองอุ่ยๆนะครับผมอ้าวโอ้ลูกค้าสั่งแบบย่างกรอบๆร้านๆอ่ะเอา วันนี้สั่งเป็นสองเมนูนะครับผมเป็นเมนูอ่าตุ๋น ขาหมูกับกบทอดกระเทียมโอ้ยปุงกีกับปุงกีตะขี้กล้วยวันนี้เออมาพักน้ำมันไว้นะครับผมเอาหกกับบะมี่นะครับผมโอ้ตามธรรมศาสตร์อีเนาะเออร้านร้านนี้เป็นร้านอาหารป่าเด้อพี่น้องเอออาหารป่าป่าจริงๆนะครับโคกโบมี่นะครับผมใส่ใส่สากทุบเอาโคกมันแตกนะครับตำแห้งไม่ได้นะครับผมนี่เขาเป็นนี่ครับพี่เป็นอัดพริกลงไปนะพี่น้องเออเอา อัดพริกลงไปนะครับผมเน้นแบบพริกอย่างเดียวนะครับเน้นเผ็ดนะครับผมโอ้มันนี่ใส่เบียร์ลงไปนะครับผมเพื่อความนุ่มนะครับผมเอา ใส่เบียร์ลงไปตามด้วยเออตามด้วยเอาเอากบลงไปพี่น้องเอออัดพริกลงไปอีกนะครับผมพริกผงลงไปแล้วครับซอสโซยุเออน้ำหมักชีวภาพนะครับผมโอ้อันนี้เอียงนอกแบบนี้เนาะผงนัวใส่ไม่ดีเนาะเอาอันนี้ก็จะเป็น อ่าหอมนะครับผมหอม แล้วก็จะเป็นน้ำตาลก้อนนะพี่น้องเออเออเออแล้วก็เอากะละมังให้หมูงุ่มไปนะครับผมอ้าวจากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องโอ้ยนี่นะครับผมผลพวงนะครับผม